Happy birthday to you
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
Happy birthday Happy birthday
ใกล้ๆลูก
Happy birthday
อ่ะให้พี่เฟิร์นกับพี่เฟิร์น
อายุเจ็ดสิบสามแล้ว เย้สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านหมออ้อม
อันใหญ่มาก
แทงจนพุนแล้วอ่ะเออ
ใครตรวจใครก่อน
จมูกบาน
ตรวจใครก่อนอ้อมสินก่อนเลย
อ่ะพี่ออมนั่งหันหน้ามาทางนี้
อ้อมเก่งอ่ะ
ข้างเดียวนะ แต่อ้อมแหย่ลึกนะพี่ออม
อืม
เอาลึกๆเลยอ้อม
ลึกหน่อย
เอาให้มัน
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแยงสองข้าง
ชัก โอ้ยสุดยอดค่ะ อันนี้นะคะ เพราะว่า fitness เรานะคะ ตอนนี้มีตรวจ ATK ทุกครั้งนะคะ ตรวจเองด้วย เพราะว่าเจอคนเยอะนะคะ คัดกรองคนตลอด จนแบบว่า โอ้โห อ้อมสุด สุดยอดมากอ่ะ คือเก่งมากอ่ะ คือตรวจคล่องว่ะ <laughs> ตรวจคล่องอ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่เดฟให้ตรวจก่อนค่ะ ตรวจก่อนนะ ตรวจก่อนนะ เด็กจะเข้ามาหา
อะไรเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยอันใหญ่อ้อมยอมรับเลยเพราะว่าเมื่อเช้านี้อ้อมตรวจกว้างเนี่ย
สุดยอดมาก เออ
จะตรวจนะอ้อมก่อนนะลูกนะ
ใช่ค่ะ ตรวจก่อนค่ะ พี่เดฟอืม พลังเยอะมาก เด็ก
อ๋อแล้วก็ใส่ในน้ำแล้วก็มาหยอด
เด็กจะวิ่งมาหา
ใช่พอพี่หญิงเจ็บจมูกพี่หญิงเจ็บไหมพี่ ไม่คุยด้วย น่าจะเจ็บอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเน็กรูจมูกพี่
เป็นไง
ดีใจค่ะน้ำตา
เปิดอะไรนะ
น้ำตาไหล
ไหล
โอเค โอเค
ยอดมากแต่ว่ามือดีมากเลยนะ มือนิ่มมากเหมือนนิ่มกว่าหมอเลย very good แต่ว่าคือ มันรู้เลยว่าโดนสารคัดหลั่งข้างในอ่ะ
เหรอ
จริงๆ เออ มันรู้สึกว่าโดนข้างในอ่ะ
ยังไงอะ ในข้างในเนี่ย
ไม่
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะเออ
แต่มือเบา very good
คือเบาไหมครับดูดิ
สุดยอดเหรออ้อม คืออ้อมนี่คือตรวจบ่อยมากอ่ะจนจนคล่อง
พี่หญิงอ้อมตรวจทุกอาทิตย์
เออ
แล้วอ่ะ
ใช่แล้วเราอ้อมดูจากหมอบอกว่า
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ตอนนี้
ถ้าเราถ้าเราแยงขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย มันเป็นเป็นโพรงไซนัส
อ่า
มันไม่ใช่สารคัดหลั่งสารคัดหลั่งเราต้องไปทางแบบต
เออ
ไปทางหู
เกี่ยวมันอ่า
ใช่ใช่จริง
เฉียงไปทางหู
เพราะว่าเมื่อกี้พอแยงลึกมันจะมีความรู้สึกเหมือน
ใช่
อืม
เป็นสารคัดหลั่งจริง มันจะมีเหมือนเหมือนน้ำมูกแบบไหลออกมาแบบมันจะ
ใช่
คนแยงเป็นเนี่ย
เออ แต่ว่าอ้อมนิ่มมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทำจมูกหรือเปล่านะ ไม่เจ็บเท่าหมอ หมอทำเจ็บ
ของพี่ออม ขึ้นมาละอันนี้ของพี่ออนนะ
ขึ้นสองวะ
อันเดียวอันเดียว
ดีใจจังเลยสองขีด คุณท้อง ขีดเดียวฮะ
แต่เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งสิบห้านาทีอ่ะ
อันนี้คือแผ่นตรวจนะ ที่ที่ fitness เราก็ทำแบบนี้นะ
อืม
ใช่ค่ะที่ fitness
ไม่ได้นะพี่
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะ ตรวจจนคล่องอะค่ะ บ้านนี้เพราะว่าพี่บอมไปทุกสาขานะคะ บอสบอมเบย์เราไปทุกสาขาเพราะฉะนั้นตรวจตลอดนะจนต้องตรวจคล่องแคล่วกันแบบนี้เลย
ตรวจทุกอาทิตย์
วันนี้เรามาที่บ้านนะคะ ครอบครัวนะคะอยู่กันแบบครอบครัวรักกันมากวันเกิดวันนี้นะคะ บอสก็ชวนมาที่บ้านนะคะพี่น้องน้ำตาซึ้งยังไม่ได้เป่าเค้กเลยซึ้ง
จะไหลซึ้ง
ขึ้นมาละ ของพี่หญิงขึ้นแต่ขึ้นจาง ขึ้นขีดหนึ่งอะแต่ว่าเดี๋ยวรอสิบห้านาทีก่อนเดี๋ยวมันจะถึงจะชัด
มันดูยังไงวะดูไม่ออกเลยออน อ๋อ มันคือตรงนี้
ทำไมทำตรงที่แสงไม่เห็น
ใช่ ทีที
สรุปไม่ท้องนะคะ
ไม่ทองนะฮะ ดีใจด้วยครับ
แยกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอามาเคลียร์ให้ อันนี้ของพี่ออน
ไม่ท้องค่ะพี่น้อง
นี่ของพี่หญิง
ปลอดภัยนะคะนะคะ ถ้าเกิดว่าพบเชื้อมันจะขึ้น
ขึ้นสอง
สองขีด แต่ว่าถ้าไม่พบเชื้อมันจะขึ้นหนึ่งขีดนะคะ
มัน อ๋อ มาละ มันเข้ม
อืม เข้มแล้วนะคะ วันนี้มาอ่าวันเกิดนะคะ มาเลี้ยงที่บ้านนะคะ บ้านบอสก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มีอะไรเพิ่นก็เอิ้นหาตลอดพี่น้องจ้าจั่งซี้ล่ะจ้าจั่งว่าบ่อยากถิ้มบ่อยากปะเพิ่นไปไสล่ะค่ะ พี่น้องจ้ารักกันเหมือนพี่ชายนะคะ ออมสินทำงานกับเพิ่นมาแบบเป็นสิบปีแล้ว มาได้แล้ว
ไปกันเหมือนกัน
น้องฮอปไปไหนเอ่ยไปไหน
ไปเข้าบ้าน ไปไปเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านนะคะ เจ้าของบ้านมาเรียกแล้ว
ไปเข้าบ้านที่มึงกูที่ที่มันไฟดับไปกี่
อะไรนะ
ไฟดับ
โอ้
ไปที่
ครอบครัวตัวอนะฮะ
อย่าบอกนะ
ฟอนมานี่เร็ว
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
ถือเค้กเอาไปไหนมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฟอนถือเค้กอันนึง
อ่า
เออเออ
เออ
เดมี่เดมี่
เค้กมา
นี่ร้องไห้มาให้พี่หญิงเลยใช่ไหมตื้นตัน
ถืออันนี้ลูก เดมี่ถืออันนี้
สามสิบเจ็ดนะ
ใจวันเกิดใช่ไหม
มาแม่
ฮะ
นี
สอง่สาม
Happy birthday to you
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
Happy birthday Happy birthday
ร้องด้วยเดฟ เดฟร้องด้วย
Happy birthday
อ่ะให้พี่เฟิร์นกับพี่ฟอนร้องให้พี่เฟิร์น
อ่ะ
อ่า
อ่ะสอง
อ
อ่า
ให้
คนร้องก่อน
เดฟสองค่นสองคนร้อง
า
อ่ะเด
อ้าว
Happy birthday to you
มี่ร้อง
เออ เออ
Happy birthday to you
เออ เออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
เออ
you
เปล่า ให้พี่หญิงเป่าให้พี่หญิงเป่า
ไม่มองพี่หญิงเลย
พี่หญิงเอามือปัดดิเดี๋ยวกินกันไม่ได้พี่
อายุ73 แล้ว เย้
ครบแล้ว
เอางวดนี้มาแล้วเนี่ยเจ็ดสามสามเจ็ดเจอกินพี่เดฟอายอะไรอะอ๋อและและ
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วเออ
อ่านว่าอะไรนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีความลับอะไรกันแล้วถ้าเดินอันนี้ออกก่อน
เอานี้
อ้าว
ถ่ายรูปให้
ไม่บอกเอ๊ะน้องน้องมาทำเซอร์ไพรส์แตกนะ
อายุ3 73 แล้ว
พี่ฟอสไปเอานี่มาลูกฟอสไปเอาที่
อายุ73
อ๋อ เสียใจน้องมาบอกก่อนว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อ๋อ นี่เหรอร้องไห้พอดีเหรอเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
น้องมาบอกก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค
เขาเขาฝากเก็บเซอร์ไพรส์ได้ไงวันเนี้ย
อ๋อเสียเดฟ
เสียใจทางใจไม่นึกว่าโดนป๊าป๊าดุอะไรเก็บใจน้อง
สบายดีนะ
เกาหลีเกาหลี
อ๋อแพ้เหรอแพ้เหรอแพ้ไม่ชอบอยาก
คุยดิคุยคุยคุยหน่อยคุยหน่อย
ขอบคุณค่ะ อายุ 73 เอ้ย 37 แล้ว
แพ้ไม่ชอบคนนึงสิ
เลย
น้องแพร
เลยไม่ต้องอายเออ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้ยชอตายแล้วชอตายแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณออมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณบ้านครอบครัวมิชลินค่ะมีครอบครัวของบ้านหลังหนึ่งนะคะ ก็คือครอบครัวมิชลินนะคะ เป็นครอบครัว the fitness ค่ะอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องกันนะคะ ก็วันนี้มาเลี้ยงฉลองที่บ้านบอสบอมเบย์กับบอสการนะคะ
นี่เราแล้วไม่เอาเอา
อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
ไป
ขึ้นปะ
อ่านว่าอะไร
ฟิลเตอร์
เอขอบคุณค่ะเค้กคุณโตค่ะ แล้วก็บ้านมิชลินนะคะ
ชอบกินช็อกโกแลตลูก
เค้กเพื่อนอ้อมขอบคุณนะคะ
มันเขาใหญ่น่าจะปวดน่าดูแล้ว เราจองไว้กี่วันนะสองสองคืนปะ
เค้กคุณโต๊ดแล้วก็
หาเสื้อผ้าไปเผื่อพี่ว่าน่าจะมีวันที่สามการันตีล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะวันนี้
เล็กกินมั่งเล็กกินมั่งเล็กกินมั่ง
เพื่อนสาวค่ะมากินวันเกิดขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ขอบคุณแอดมินพรค่ะ ครอบครัวมิชลินนะคะ ทุกๆคน
ไปอีกแล้วเหรอ
น้องอ้อมพี่การบอสการ
ไปทุกเดือนแหละบอกเลย
ปี ออมสินบอสบอมเบย์นะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไปไหนกัน
พี่ชอเพื่อน
ไปอีกแล้วเหรอ
แล้วก็พี่เดนลินกับพี่เอจ้า
แสดงว่าไปชอบไป
แล้วก็มีพี่โต๊ดนะคะ
อย่าไปเถียงอย่าไปเถียงไม่ชอบ
พี่โต๊ดค่ะบอสโต๊ดอีกคนนึงค่ะ
น้องมันไม่พูดขนาดนี้หรอก
ชอบบอกว่าไปไปดองกิแล้วก็เลี้ยวรถไปเลย
ได้บอก
ป้อนหญิงด้วย ป้อนหญิงด้วย
เราค้าง
ป้อนหญิงด้วย ป้อนหญิงด้วย
ไม่มี
เอาช้อนเดียวกัน
ต้องมีนัด
เดินสามทุ่มตลอด
แล้วไม่เอารถมาด้วยนะมี biker มารับ
อร่อยมาก
อยากกินได้ไหม
โอ้โหเจอมาช่อนานให้เขาแซวบ้างอ้วน
โอเคเลย
เมาอะไรนะ
ทำไมอะ
ของคนตี
ไม่ขี้หน่อย
นี่คือบอสอีกคนหนึ่งของ The Fitness นะคะ บอสโต๊ดนะคะ วันนี้ก็เอาเค้กมาให้หญิงด้วยจ้า อ่าค่ะอันนี้บอสเดดลีน เอ้ย เดฟลิน อร่อยไหมคะ
เดฟลีน
อร่อยไหมคะ
ที่ตัดเค้กอยู่ไหน
เริ่มเละแล้วอะ
ไอเอกกินเลยกินเลย
อุ้ยป้อนป้าเอกแล้วอะป้าเอกจะอ้วนนะ
ช็อกโกแลตเองไม่ค่อยกินอะอืมเอาแต่เดฟป้อนอะ
ป้าเอกจะอ้วนไหมอะ
ไม่อ้วนหรอกไม่อ้วนบอกผมไม่อ้วน
ไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วนครับ
อ้วนไหมพี่เดฟอ้วนไหมเดฟพี่เดฟอ้วนไหมคะ
แต่หลับกันมาที่นี่แล้วนะ
อะอุ้ยอุ้ย
เพื่อจะได้นี้
อันนี้อร่อยอะพี่เดฟกินดิ พี่เดฟกิน
ไปเล่น
อร่อยมาก
ไม่ต้องเดินไปเดิน
ยังไม่อิ่มเลยค่ะ
โอ้เดิน
ต้นไม้ฉีกอะ
ต้องเปย์เมียแหละ
เรือคันก่อนไม่มีไม่มีเรื่องยอด
เป็นป้อนหญิงหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่ชอบของน้ำก่อนเลย
ป้อนลูกป้อน
อ๋อ
เดี๋ยวเช็ดให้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 
อร่อยมาก
เขาเขาเห็นที่มาจอดรถพี่เข้าไปกลับรถข้างในไงเขาไปยืนมองแล้วก็พี่ก็จอดร้องก็ถามพี่ก็เลยบอกว่าพอดีหนูมาจอดรอน้องสาวค่ะโอเคได้จอดจอดจอดได้อะไรเงี้ยพอดีมึงมาพอดีลองกินก็ได้น้องสาวมาพอดีเลย
เฮ้ยปกติไม่ค่อยเขย่าเขย่า
ขอบคุณครับ พี่เก่ง
อร่อยไหมเพื่อน
ลืมเหรอ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ไม่เป็นไรฟอนต์เดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้
หมูกระทะกันค่ะ วันนี้ฉลองวันเกิดนะคะ
ไม่เอามันใส่อะ
อืมเละแล้วเนี่ย มันไม่เป็นเค้กแล้วเนี่ยอืมบอสค่ะ บอสใหญ่คนนึงค่ะ
มาแบ่งกูด้วยนะมาแบ่งพี่ด้วยนะ
ถ่ายทีห้าร้อยเลยนะ แบ่งด้วย
เอาค่าตัวเหรอคะเพื่อน เอาค่าตัวไปทำอะไรคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซื้อโบ แอดมินที่สวยแล้วก็เก่าแก่ที่สุดของ The Fitness นะคะ
มันยังเหลืออีกนิดเดียวแล้วเอา
แอดมินสาขาแรกหรือเปล่าคะ แอดมินเป็น GM นะคะ หรือว่าเกม
เกม
GM อีกคนหนึ่ง GM แปลว่าเกม
เกม
หมอมองไปไว้ตรงนั้นได้เลย
เป็นคู่แข่งของเจมนัทค่ะ กินหมูกระทะอิ่มแล้วค่ะ
ไม่ดูดูนะมันจะเป็น
อิ่มแล้วนะคะ
มันดู
เดี๋ยววันนี้เราจะอาบน้ำนอนกันแล้วนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้ก็มาอยู่ที่บ้าน
มันเป็นหานะ มันเป็นหาห้าร้อยแปดสิบแปดมันดูสิมันเป็นหา
บอสบอมเบย์นะคะ อยู่กับครอบครัวมิชลินค่ะ
สองมันเป็นหา
วันนี้มีความสุขมาก ๆเลยอยู่กับเด็กๆ
สองพันสิบสอง มันเป็นหาสองพันสิบสองมันเป็นหา
เลี้ยงเด็กแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนละเด้อนะคะวันนี้
นี่สองพันสิบเจ็ด ฮะ ไม่เชื่อฮะ
อาบน้ำนอนไหม
ฮะฮะผมน่ะรู้ไหมผมอะ
นอนกี่โมง พี่เดฟนอนกี่โมง
ห้าสี่โมง
นอนสี่โมง
ฮะสี่โมง
เออสี่โมง
อันนี้กี่ทุ่มแล้วอะ
ปกติถ้าตอนนี้
ว้าว
ตอนนี้กี่โมงห้าจะห้าทุ่มแล้วค่ะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเองเหรอจะห้าแล้วนะง่วงไหมคะ
จะสี่ทุ่มไงไม่ชอบเอ๊ะทำไมให้ได้ไม่หน่อย
เดฟดินก็ต้องนอนเร็วนี่เดฟดินเป็นเด็กไงเป็นเด็กก็ต้องนอนเร็ว
สี่ทุ่มยี่สิบห้าเอง
สี่ทุ่มยี่สิบห้าก็จะห้าทุ่มไงลูก อีกแป๊บหนึ่งก็จะห้าทุ่มไง
อีกห้านาทีเหรอ
ใช่ อีกสามสิบห้านาที
ทำไร
อืม ค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ นอนแล้ว
มีเลือดตรงนี้มีเลือด